การสร้างงานนำเสนอด้วยโปรแกรม Adobe Flash ขั้นตอนการสร้างหน้าปกงานนำเสนอ ให้ไปที่ Create New เลือก Action Script สองจุดศูนย์ หลังจากนั้นไปที่เมนู Windows Other Panel ไปที่ Scene ดับเบิลคลิกที่ Scene หนึ่ง เปลี่ยนชื่อ Scene เป็นคำว่า Main ไปที่ Panel Property ทำการตั้งค่า Stage โดยไปที่ Size เป็น หนึ่งพันยี่สิบสี่ และ เจ็ดร้อยหกสิบแปด หลังจากนั้นปรับมุมมองเป็นคำว่า Fit in Window ไปที่ Panel Timeline ดับเบิลคลิกที่ Layer หนึ่ง เปลี่ยนชื่อเป็น บี จี ซึ่งย่อมาจากคำว่า Background หลังจากนั้นทำการแทรกรูปภาพ โดยไปที่ไฟล์ Import Import to Library ทำการเลือกรูปภาพที่ต้องการแทรก โดยสามารถกดปุ่ม Ctrl ค้างไว้ แล้วคลิกเลือกรูปภาพที่ต้องการแทรกได้พร้อมกัน คลิกที่ปุ่ม Open รูปภาพที่เราทำการแทรกจะปรากฏอยู่ที่ Panel Library หลังจากนั้นให้ทำการนำรูปภาพวางบน Stage ไปที่ Panel Property ปรับค่า W และค่า H โดยค่า W ให้ปรับเป็น หนึ่งพันยี่สิบสี่ และค่า H ให้เป็น เจ็ดร้อยหกสิบแปด หลังจากนั้นจัดวางตำแหน่ง ขั้นตอนต่อไป เราจะต้องทำการสร้าง symbol แบบ button โดยไปที่ Panel Library นำรูปภาพที่ต้องการทำเป็นปุ่ม วางบน Stage ปรับตำแหน่งและขนาดโดยการใช้เครื่องมือ Free Transform Tool พิมพ์ข้อความกำกับใต้ปุ่มโดยใช้เครื่องมือ Text Tool ที่รูปแรกให้พิมพ์คำว่าเมนู หลังจากนั้นคลุมดำที่ข้อความ ไปที่ Panel Property Character Family Family คือรูปแบบของตัวอักษร Style คือการเป็นตัวปกติ ตัวเอียง ตัวหนา ตัวหนาและเอียง Size Size คือขนาดของตัวอักษร Color Color คือสีของตัวอักษร หลังจากนั้นปรับตำแหน่ง ที่รูปภาพถัดไปให้พิมพ์คำว่า exit ขั้นตอนต่อไปเราจะต้องทำการ Convert Symbol เพื่อสร้าง Symbol แบบ Button โดยการคลิกที่รูปภาพ คลิกขวาเลือกคำสั่ง Convert to Symbol เลือก Type ให้เป็นแบบ Button ตั้งชื่อ Symbol เป็นคำว่าเมนู คลิกที่ปุ่มโอเค เลือกรูปภาพของปุ่ม Exit คลิกขวาเลือกคำสั่ง Convert to Symbol ตั้งชื่อ Exit คลิกที่ปุ่มโอเค หลังจากนั้นให้มาที่ Panel Library ทำการตรวจสอบดูว่ามีปุ่มรูปมือชี้สีส้ม เป็นชื่อตามที่เรากำหนดใช่หรือไม่ หลังจากนั้น ดับเบิลคลิกที่ปุ่มเมนู เมื่อเราดับเบิลคลิกเข้าไป สังเกตที่แถบ Timeline จะเปลี่ยนเป็น Up Over Down และ Hit เลือกที่ช่อง Over คลิกขวา เลือกคำสั่ง Insert Keyframe ใช้เครื่องมือ Free Transform Tool ทำการปรับขนาดรูปภาพ โดยการย่อหรือขยายตามต้องการ หลังจากนั้น ให้ทำการตรวจสอบโดยการคลิกที่ Up และ Over ว่าขนาดของปุ่มมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ คลิกที่ลูกศรสีฟ้าเพื่อออกไปยังซีน Main ทำเช่นเดียวกันกับปุ่ม Exit โดยการดับเบิลคลิกที่ปุ่ม Exit เลือกช่อง Over คลิกขวา เลือกคำสั่ง Insert Keyframe ทำการปรับขนาดตามต้องการ หลังจากนั้นตรวจสอบ คลิกลูกศรสีฟ้าเพื่อออกไปยังซีน Main ขั้นตอนต่อไปเป็นการใช้ Action Script เพื่อควบคุมการทำงานของปุ่ม โดยการคลิกที่ปุ่ม คลิกขวา เลือกคำสั่ง Action เมื่อปรากฏ Panel Action เปิดหนึ่งครั้งที่ Movie Clip Control และดับเบิลคลิกที่ On เมื่อปรากฏคำสั่งให้ดับเบิลคลิกที่ Release เข้าไปภายในเครื่องหมายปีกกา ให้พิมพ์โค้ดที่ปุ่มเมนู เป็นคำว่า Play P L A Y วงเล็บเปิด วงเล็บปิด เซมิโคลอน สังเกตโค้ดจะต้องเป็นโค้ดสีน้ำเงิน หลังจากนั้นปิด ที่ปุ่ม Exit ให้ทำการคลิกขวา เลือกคำสั่ง Action ดับเบิลคลิกที่ On ดับเบิลคลิกที่ Release เข้าไปภายในเครื่องหมายปีกกา และให้พิมพ์โค้ด ตามตัวอย่างคือ เอฟ เอส Command Quit ลงไปภายในเครื่องหมายปีกกา สังเกตที่โค้ดจะต้องเป็นสีน้ำเงิน ภายในฟันหนู เป็นตัวอักษรสีเขียว หลังจากนั้นกดปิด ขั้นตอนต่อไป เราจะต้องทำการสร้างเลเยอร์ใหม่ เพื่อแทรกข้อความ โดยไปที่ Panel ของ Timeline คลิกที่คำสั่ง New Layer ดับเบิลคลิกที่ Layer สอง เปลี่ยนคำว่า Text ทำการล็อกที่ Layer บี จี โดยกดที่เครื่องหมายรูปกุญแจ เพื่อป้องกันการแก้ไข ที่ Layer Text ให้ทำการพิมพ์ชื่อเรื่อง โดยใช้เครื่องมือตัว T หลังจากนั้นทำการตกแต่งข้อความ เมื่อทำการปรับแต่งข้อความเรียบร้อยแล้ว สามารถแทรกรูปภาพเพื่อนำมาใช้ได้ หากต้องการสร้างการเคลื่อนไหวให้กับข้อความ จะต้องมีการกำหนด ระยะเวลาของเฟรม โดยการคลิกที่เฟรมที่ ห้าสิบ คลิกขวา เลือกคำสั่ง Insert Keyframe หลังจากนั้นให้ไปที่เฟรมที่ หนึ่ง ของ Layer Text กำหนดจุดเริ่มต้นของข้อความที่ต้องการให้แสดง ในที่นี้ต้องการให้ข้อความอยู่ด้านนอกก่อน หลังจากนั้นมาที่เฟรมที่ ห้าสิบ ซึ่งคือจุดสิ้นสุดของข้อความว่าต้องการให้อยู่ในตำแหน่งใด เลือกช่องเฟรมภายในเฟรมที่ หนึ่ง ถึงเฟรมที่ ห้าสิบ ช่องเฟรมใดก็ได้ คลิกขวา เลือกคำสั่ง Create Classic Tween สังเกตที่แถบ Timeline จะมีลูกศรจากเฟรมที่ หนึ่ง วิ่งไปหาเฟรมที่ ห้าสิบ หลังจากนั้นทำการปลดล็อกที่ Layer บี จี ไปเฟรมที่ ห้าสิบ ของ Layer บี จี คลิกขวา เลือกคำสั่ง Insert Keyframe จะปรากฏดังภาพ หลังจากนั้นทำการทดสอบ โดยการกดปุ่ม Ctrl และ Enter พร้อมกัน หรือไปที่ Ctrl แล้วใช้คำสั่ง Test Scene เมื่อทำการเทสงานจะเห็นว่าตัวอักษรของเรามีการเคลื่อนไหว แต่ยังไม่หยุด และเมื่อเรานำเมาส์มาชี้ที่ปุ่มเมนู และปุ่ม Exit จะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของปุ่ม ให้กดปิด หลังจากนั้นไปที่ Layer Text เลือกช่องเฟรมที่ ห้าสิบ คลิกขวา เลือกคำสั่ง Action ให้ใส่โค้ด Stop ลงไป โดยการพิมพ์ stop S T O P วงเล็บเปิด วงเล็บปิด เซมิโคลอน หลังจากนั้นกดปิดงาน ทำการเทสอีกครั้งโดยกดปุ่ม Control Enter ตัวอักษรมีการหยุดอยู่ในตำแหน่งที่ต้องการแล้ว หลังจากนั้นทำการเซฟงาน โดยไปที่ไฟล์ เลือกคำสั่งเซฟ เลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการเซฟ ทำการตั้งชื่องาน กดปุ่มเซฟ สังเกตไฟล์จะเป็นไฟล์ .fla ซึ่งสามารถแก้ไขได้ ในขั้นตอนต่อไปเราจะเป็นการสร้างหน้าเมนูและหน้าเนื้อหาตามลำดับค่ะ